โรงเรียนวัดท่าเรือ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต 1 เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนจำนวน 599 คน ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 37 คน ภายใต้การบริหารงานของ ดร.ปิยพัฒน์ ทองพรหม ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางณัฐพร หิรัญมาศ รองผู้อำนวยการโรงเรียน การดำเนินงานด้านบริหารจัดการ รองผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม โรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา องค์ประกอบที่ 1 ด้านคุณภาพผู้เรียน โรงเรียนวัดท่าเรือ ดำเนินการพัฒนาผู้เรียนให้เต็มศักยภาพ ตามมาตรฐานตัวชี้วัดของหลักสูตร มุ่งส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถอ่านออกเขียนได้ตามมาตรฐานการอ่านการเขียนในแต่ละระดับชั้น และเต็มศักยภาพของผู้เรียน ผู้เรียนมีความสามารถตามสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน 5 ด้าน มีผลการทดสอบความสามารถในการอ่าน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 การทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ ในชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 สูงขึ้น เมื่อเทียบกับตนเอง ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม ค่านิยมตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่โรงเรียนกำหนด สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ตามหลักประชาธิปไตย กล้าแสดงออก สืบค้นข้อมูล หรือแสวงหาความรู้จากสื่อเทคโนโลยีได้ด้วยตนเองตามช่วงวัย สามารถวิเคราะห์ จำแนก แยกแยะ ได้ว่าสิ่งไหนดี ไม่ดี รู้และตระหนักถึงโทษ และพิษภัยของยาเสพติด เลือกรับประทานอาหารที่สะอาดและมีประโยชน์ มีสุขภาพแข็งแรง มีความสามารถด้านดนตรี กีฬา ตามความถนัดและความสนใจ ยอมรับในกฎกติกาของกลุ่ม ของสถานศึกษา องค์ประกอบที่ 2 ด้านบริหารจัดการ โรงเรียนวัดท่าเรือ มีการพัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศสถานศึกษา ทำให้มีระบบข้อมูลสารสนเทศ พื้นฐานที่เป็นหมวดหมู่ ครอบคลุมทุกกลุ่มงาน ถูกต้อง สมบูรณ์ และเป็นปัจจุบัน สะดวกต่อการสืบค้น และการนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ในการบริหารจัดการงานในแต่ละด้านอย่างมีประสิทธิภาพ คุ้มค่า นำข้อมูลสารสนเทศต่างๆ มาใช้ในการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ปีการศึกษา 2566 ถึง 2570 พร้อมทั้งจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี จัดทำโครงการต่างๆ ได้อย่างเหมาะสม ตรงกับความต้องการของชุมชนและท้องถิ่น รวมทั้งการเผยแพร่ข้อมูลสารสนเทศที่เกี่ยวกับกิจกรรมของสถานศึกษาได้อย่างถูกต้อง สม่ำเสมอ รวดเร็ว โรงเรียนวัดท่าเรือ มีการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา ทำให้ผู้เรียนได้ศึกษาเรียนรู้ด้วยตนเอง และบูรณาการกับการเรียนรู้ในทุกกลุ่มสาระ สามารถนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ ผู้เรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข มีทักษะชีวิตที่ดี เรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา มีการพัฒนาแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบาย ความต้องการ และปัญหาของสถานศึกษาและท้องถิ่น โดยการมีส่วนร่วมของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครู ร่วมกันกำหนดวิสัยทัศน์ดังนี้ ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน นวัตกรรมเด่น เน้นทักษะอาชีพ รู้เท่าทันเทคโนโลยี ยึดมั่นคุณธรรม จริยธรรม และมีภูมิคุ้มกัน อยู่ในสังคมอย่างมีความสุข บนพื้นฐานความพอเพียง เอกลักษณ์ของสถานศึกษา นวัตกรรมงานอาชีพ บนวิถีพอเพียง ก้าวสู่สังคมโลก อัตลักษณ์ผู้เรียน สร้างสรรค์นวัตกรรม จริยธรรมเด่น เน้นพอเพียง School Concept สร้างสรรค์นวัตกรรมงานอาชีพเชิงธุรกิจ Creative Innovation and Business โรงเรียนวัดท่าเรือ ได้นำหลักสูตรระยองมาโคร ความเป็นท้องถิ่นของระยอง มาพัฒนาหลักสูตร กระบวนการเรียนรู้ การวัดประเมินผล และการพัฒนาครู สอดคล้องกับแผนการศึกษาจังหวัดระยอง ที่มุ่งพัฒนาสมรรถนะหลักของผู้เรียน ให้เป็นคนไทยที่ฉลาดรู้ คนไทยสามารถสูง และคนไทยอยู่ดีมีสุข ซึ่งสอดคล้องกับความต้องการของชุมชน ท้องถิ่น และบริบทของสถานศึกษา เพื่อพัฒนาให้โรงเรียนน่าอยู่ ครูดี นักเรียนมีคุณภาพ ชุมชนร่วมใจ โดยใช้ท่าเรือโมเดล ซึ่งเป็นนวัตกรรมการขับเคลื่อนการดำเนินงาน เพื่อความเป็นหนึ่ง ตามหลักธรรมาภิบาล อยู่และทำงานร่วมกันอย่างเป็นสุข โรงเรียนวัดท่าเรือ ให้บริการด้านสถานที่ ทำให้นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา และผู้ที่มาใช้บริการ มีความพึงพอใจต่อการใช้อาคารสถานที่ ห้องน้ำสะอาด สุขาดีมีความสุข สนามกีฬา สนามเด็กเล่น มีอุปกรณ์พร้อมใช้ มีแหล่งเรียนรู้ต่างๆที่หลากหลาย พร้อมใช้งานตลอดเวลา การบริหารจัดการด้านงบประมาณ มีการจัดหางบประมาณได้อย่างเพียงพอ มีแผนติดตามควบคุมการใช้งบประมาณอย่างชัดเจน โดยมีการจัดทำบัญชีการใช้งบประมาณอย่างเป็นระบบ เป็นปัจจุบัน และตรวจสอบได้ตลอดเวลา การบริหารด้านบุคคล มีการจัดโครงสร้างการบริหารงานอย่างชัดเจนและเป็นปัจจุบัน ส่งเสริมให้บุคลากรได้รับการอบรมพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และสอดคล้องกับแนวทางการพัฒนาของสถานศึกษา ส่งผลให้ผู้เรียนมีความรู้และทักษะมากขึ้น ผลงานและความภาคภูมิใจ รางวัล IQA Award ระดับยอดเยี่ยมขนาดกลาง รางวัลผลงานที่มีคุณภาพดี ด้านการมีงานทำ มีอาชีพ รางวัลดีเด่นระดับประเทศ โครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง รางวัลชนะเลิศ ระดับคุณภาพดีเยี่ยม ผลงานต้นแบบ นวัตกรรมการบริหารจัดการเรียนรู้เชิงรุก รางวัลชนะเลิศ ผลงานต้นแบบการดำเนินโครงการนิเทศภายในสถานศึกษา